สวัสดีค่ะแอดมินแก้วมาแล้วค่ะ สวัสดีจากฝรั่งเศสนะคะ ที่เมืองไทยก็คงจะดึกแล้วเนาะดึกว่างๆ ใครนอนไม่หลับเขี่ยมือถือเล่นหรือว่ารอคุยกับฝรั่งนะคะ มาฟังคลิปนี้ค่ะ คลิปที่ทุกคนแบบว่าคือเป็นเป้าหมายของการเดินสายฝอเลยใช่ไหมคะ มาคุยตรงๆ ไม่ได้แบบว่า โลกสวยเนาะเอาความจริงมาคุยกันนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองเนาะมันก็ต้องมาแล้วไหมล่ะใช่ไหมคะ มาค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับสาวๆที่มาจาก TikTok นะคะ ที่แบบว่าพากันหลั่งไหลมาเข้ากลุ่มเฟซนะคะแอดมินเป้มาหรือยังภาพชัดเสียงชัดไหมคะ แชร์เข้าไปในกลุ่มของเราด้วยนะคะ สาวๆในกลุ่มเยอะมากนะคะนะ มาค่ะแอดไม่เห็นเม้นเลยอ่ะมีมันชัดไหมภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมคะกด9ให้แอดนิดนึงนะคะ จะได้ไปต่อนะคะ หรือว่าจะ <laughs> ไปต่อหรือพอซ้ำนี่นะคะ เพราะบางทีถ้ามันไม่ work เดี๋ยวแอดก็ไลฟ์ใหม่เข้าไลฟ์ใหม่นะคะ มาค่ะมาค่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ ของแอดก็ไม่ขึ้นอ่ะ ขอดูไลฟ์ตัวเองหน่อยนะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ แล้วก็แอดก็จะแชร์ไปที่ Facebook ตัวเองด้วยนะคะ แชร์ได้ก็แชร์นะคะนะ เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆสายฝอนะคะ มาแล้วค่ะ ได้ค่ะเจอนะคะสวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ เนาะต่อเลยนะคะนะ9ขอบคุณค่ะ คุณ วารุณีนะคะสวัสดีจ้าแม่จ้าสวัสดีค่ะ คุณธัญลักษณ์ค่ะ คุณดาวเคียงเดือนนะคะโอเคเนาะภาพชัดเสียงชัดเรามาต่อเลยนะคะนะวันนี้นะคะ ที่มาเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้แอดแบบว่าคือให้คำปรึกษาฝรั่งVIP ชายฝั่งนี้ด้วย หรือVIP สาวเนี่ยได้แฟนหนุ่มฝรั่งเขาก็จะเริ่มมาปรึกษาแอดแล้วว่าเอ้ยจะมาไทยยังไงนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็จะมาเล่าว่าเขาเจออะไรมานะคะ นะอันนี้ก็เลยเอาเทคนิคว่าที่เขาเจอเนี่ยแล้วเขาให้ตังไปเนี่ยเอ๊ะทำไมคุณไปยอมให้ตังผู้หญิงคนนั้นน่ะ เราก็ไม่ได้ว่าเขามาหลอกนะแต่ด้วยความที่ว่าอ่ะเขาเป็น ผู้ชายที่เรารู้จักกันเนาะเราดูแลอยู่เป็นหนุ่มของสาว VIP ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาก็เล่าว่าเขาเจอผู้หญิงอะไรแบบนั้นมาเขาโอนเงินให้ แล้วเพราะอะไรเขาโอนเงินให้ ดังนั้นเราในทางกลับกันเนาะ พอเราได้ฟังความคิดเห็นของผู้ชายว่าเอ๊ะ เขาดูแลให้เงินผู้หญิง support ผู้หญิงโอ้มันเพราะเหตุผลนี้นี่เองนะคะมันง่ายนิดเดียวดังนั้น ทุกคนที่แบบว่าเดินสายฝอมานานแล้วแอดคะทำไมหนูไม่มีผู้ชายเปย์เลยช่วงนี้แอดจะมาเรื่องเงินเงินทองทองนะเพราะว่าเหมือนแบบว่า ซบเซานิดนึงเนาะช่วงนี้ใช่ไหมคะสาวๆ <laughs> คือเราหาแฟนสักคนเนี่ยมันก็ต้องเอาคนดีๆ คนที่มาดูแล support เราได้ใช่ไหมคะไม่งั้นจะมีทำไมถูกไหมอันนี้คือตรงประเด็นเลยนะคะนะอ่ะคุณอารีสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าวันนี้มารับฝรั่งหรือยังนะคะทักมาได้นะแอดยังไม่นอนนะคะที่ฝรั่งเศสยังไม่ค่ำเลยนะคะนะอ่ะ อะไรนะแม่สวยและรวยมากใช่ไหมคะเราจะสวยและรวยมากไปด้วยกันนะพูดถึงเรื่องสวยและรวยมากนี่นะคะเราก็ต้องทำตัวเองให้แบบว่าคือรวยไม่รวยเราก็ต้องทำ feel รวยไว้ก่อนนะ <laughs> อันนี้หมายถึงว่าเทคนิคดีๆว่าเหมือนอย่างที่แอดบอกว่าเราอยากได้คนรวยอยากได้ผู้ชายดีๆเราก็ต้องทำไงฮะทำตัวเองให้แบบว่าคือดูดีคือให้ตัวเองดีพร้อมแล้วคือฉันเต็มอิ่มแล้วฉันก็มีความสุขของฉันฉันไม่ได้ขาดไม่ใช่ว่าหาคนมาเติมเต็มนะผู้ชายที่เขารวยเขาฉลาดนะเขาก็ไม่ได้ อยากจะได้กับคนขาดขาดเกินเกินนะอย่างน้อยเราก็ต้องมีความสุขกับชีวิตของเราจะอาชีพอะไรจะทำงานอะไรเนี่ยเราก็คือดูแลตัวเองได้นะเข้าใจไหมเขาจะมองเห็นตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะเข้าเรื่องนี้เลยนะมันจะเข้าเรื่องนี้เลยนะคนที่เขาแบบ ผู้ชายยอมโอนเงินให้นี่เอ๊ะทำไมต้องโอนเงินให้ผู้หญิงคนนั้นไอ้ก็ถามเลยนะอันนี้นะคะอ่ะผู้ชายแย่งกันเปย์แม่ <laughs> อ๋อโอ้ลูกสาวนี่เองนะคุณธัญลักษณ์นี่ขนาดอยู่ต่างประเทศยังสมัคร VIP กับแอดเนาะรีวิวให้เพื่อนฟังก็ได้นะว่าเอ๊ะอยู่ในดงฝรั่งขนาดนั้นทำงานต่างประเทศยังมากลับมาจบที่แอดแก้วใช่ไหมคะช่วงนี้ผู้ชายแย่งกันเปย์ใช่ไหมคะ เนาะที่แย่งกันเปย์นะคะนะเพราะอย่างนี้ค่ะที่แอดแบบจากประสบการณ์แล้วก็จากผู้ชายที่เล่ามาเนาะไปสัมภาษณ์คนที่ไปเปย์ผู้หญิงเลยทำไมคุณอยากเปย์ผู้หญิงคนนั้นนะคะตอนแรกแอดก็ตกใจแอดก็กลัวเขาโดนหลอกด้วยนะหมายถึงว่าผู้หญิงไทยก็อยากได้แต่เงินบางทีนะผู้ชายก็เจ็บมาเยอะผู้ชายก็แบบว่าเอ้ยเขาอยากให้นู่นนี่นั่นนะก็กลายเป็นแบบโดนหลอกแต่มีสามีอยู่แล้วหรือว่าแบบว่าคือไม่ได้รักเขาจริงนะหลอกแต่เงินนะอันนี้ที่สำคัญเลยเราต้องจริงใจก่อนนะคะนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยเราอยากได้ของเขาเนี่ยเขารับรู้ได้นะคะ นะรับรู้ได้นะคะว่าคนไหนหลอกคนไหนจริงนะ ดังนั้นที่สำคัญเลยนะเราทำตัวเองให้แบบว่า เหลือค่าไว้ก่อนนะคะยืนหยัดด้วยตัวเองได้เป็นผู้หญิงที่แบบทำงานเก่ง แต่คือเงินไม่พอใช้ก็ไม่เป็นไรไงแต่คือฉันก็แบบว่าพยายามฉันก็หาของฉันอยู่ไงใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็จริงใจมาด้วยความจริงใจค่ะเนาะมันรับรู้กันได้นะคะเราให้สิ่งดีๆให้ความรู้สึกดีๆให้ความจริงใจมันก็จะได้รับกลับมานะคะนะอันนี้ทีนี้ถึงขั้นที่ผู้ชายจะเปย์แล้วแม่ยังไงล่ะแม่ทีเนี้ยหนูได้2ข้อนี้แหละหนูทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยแต่แค่มันไม่รวยไงคืออย่างน้อยบางทีบางคนเนี่ยผู้หญิงเก่ง รายได้ดีไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินมันก็อยากจะให้ผู้ชายเปย์อยู่เหมือนกันนะเข้าใจไหมคะมันเหมือนแบบ ความได้รับความรักความทนุถนอมใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าจะเก่งเกินชายเนาะเราก็ยังอยากได้แบบคนดูแล support อยู่อันนี้นะคะนะมันไม่ได้เกี่ยวกับแบบฐานะจนรวยนะมันอยู่ที่ความรู้สึกด้วยนะบางทีนะ มีแฟนให้ตังค์เนาะฉันก็เก็บเงินเดือนฉันไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเอาเงินของแฟนใช้มันก็จะฟินไปอีกแบบนะคะนะ <laughs> คุณธัญลักษณ์ว่าไงนะจ๊ะจ้าง100ทำ1ล้านจ้า ใช่ไหมคะหมายถึงแอดหรือเปล่า <laughs> นะเอาเป็นว่าถ้าสมัคร VIP กับแอดเนี่ยคือค่าสมัครแค่หลักพันนะคะดูแลเป็นยิ่งกว่าหลักแสนอีกนะคะแต่ถ้า แล้วก็ในส่วนของผู้ชายใช่ไหมคะเนี่ยถ้า เราอยู่ให้ถูกที่ถูกทางฝรั่งจริงฝรั่งงานดีฝรั่งตัวจริงเสียงจริงไม่ได้ไปหลงอยู่ในดงสแกมเมอร์ เขารักเรารักเขาเขารักเราแล้วทุกอย่างมันจะดีเองถึงเวลาเปเปใช่ไหมคะจ้าง100ทำ1ล้านนะคะนะทั้งแอดมินแก้วทั้งผู้ชายที่แอดมินแก้วส่งให้เอาซีนะคะอันนี้คุ้มมากนะคะนะอยากไม่ได้จะแม่ คุณทยักษ์บอกเทคนิคดีนะในอันนี้เห็นไหมมีแบบว่ามาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆเนาะอันนี้บอกว่าไงนะคะถ้าเราอยากได้เนี่ยมีแต่อยากได้เนี่ยมันจะไม่ได้นะแม่ใช่ไหม อย่าไปอยากได้ของเขานะแล้วเรื่องแฟนก็เหมือนกันบางคนแบบว่าแอดค่าสมัครมา1เดือนและยังไม่มีใครคุยติดเลยโอ้ย1เดือนเองลูกค้านะแค่คิดปติ๋วเพิ่งไม่กี่วันเองนะ อย่าไปแบบว่าโอ้ยอยากได้อยากได้อันนั้นก็หมกมุ่นเกินไปมันยิ่งไม่ได้นะคะนะทำใจให้แบบว่าเบิกบานบริสุทธิ์นะคะ happy ในชีวิตของเราไปอย่างคนที่ใช่ยังไม่เข้ามาก็ต้องรอไปก่อนแต่แค่ว่าอย่าหยุดนะคะนะหาต่อไปนะคะอันนี้คือประสบการณ์จาก คุณธัญลักษณ์เนาะยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นไงคะแม่ คนนั้นก็จะเปย์คนนี้ก็จะเปย์โอ้ยดีใจด้วยน้ำตาจะไหลนะคะนะเลือกไม่ถูกเลยมากัน3คนนี้แม่จัดคิวให้เลยนะคะใครมาตุลาก็เจอก่อนเลยใครมาตุลาใครมาพฤศจิกาก็เจอพฤศจิกานะคะเก็บไว้เดี๋ยวถึงเวลาเราสับรางเป็นเดี๋ยวแอดประกบอยู่แล้วนะคะนะเราต้องเจอให้ครบก่อนถึงจะตัดสินใจเลือกนะคะนะใครเปย์มาก็รับไว้ก่อนนะคะอ่ะสรุปว่า อยากได้ผู้ชายเปย์เราก็จะ ต้องคู่ควรที่จะโดนเขาเปย์นะคะแล้วเราก็ต้อง อย่าอยากได้มากนะคะแล้วก็ นำด้วยความจริงใจเขารับรู้ได้นะทีนี้แล้วถึงเวลาไหนที่เขาจะเปย์อย่างอันนี้ยกตัวอย่างเคสนี้เลยนะที่ผู้ชายเขาบอกเองเลยว่าเนี่ย ฉันน่ะเจอผู้หญิงคนนึง แล้วเขาอะแบบโอ้โหขยันทำงานมากแล้วเนี่ยกตัญญูอีกเพิ่นว่าเนี่ยกตัญญูเธอ เขาอะดูแลแม่ที่ป่วย แบบพาแม่ไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยแล้วแบบงานก็แบบคือทำงานเยอะแต่คือรายได้น้อยไงแล้วก็แบบฉันเปิดกล้องนะแล้วฉันเห็นสภาพบ้านเขานะ แบบมันน่าสงสารนะเธอนางว่าอย่างงี้เว้ยแต่ อันเนี้ย อ่ะไอ้ก็ฟังไปแล้วยังไงเธอโอนเงินให้เขาเหรอเขาขอเงินหรือเปล่าเธอจะโดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย เนาะไอ้ก็ว่าอย่างงี้เนาะเขาก็บอกว่าไม่ฉันนะรู้แล้วเงินที่ฉันโอนให้น่ะมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนี่คุณฟังไว้นะคือบางทีน่ะเขาโอนแบบว่า 100 ยูโร100 ยูโรนะ มันแค่100 ยูโรแต่แลกเป็นเงินไทยได้เท่าไหร่เกือบ 4,000 นะคุณ เอ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้มันค่าเงินอ่ะ36ก็ตีไป4เนาะแม่จะได้คิดง่ายๆเนาะ4คูณ100ก็เท่าไหร่ 4,000 เกือบ 4,000 เกือบ 4,000 นะคุณแล้ว 4,000 นะทำงานตั้งกี่ชั่วโมงกี่วันได้ใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ในส่วนของผู้ชายพอเขาเห็นอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ลองคิดตามนะเขาเห็นอย่างเงี้ยอ่ะหนึ่งที่แอดจับจุดได้นางคนเนี้ยอันนี้คือไม่ใช่ VIP ของเราไงคือเขาพูดมาเนี่ยเขาก็หาสาวๆตามเว็บไซต์ด้วยไงไม่ใช่ว่ามารับเฉพาะ VIP ของเราคนเดียวนะคะนะ อ่ะทีนี้ ที่เราเห็นเนาะอะไรคะผู้หญิงคนนี้ทำงานค่ะคุณขานะขยันทำงานแต่ยังไงล่ะ มันก็ไม่พอไงแล้วยังไงอีกกตัญญูอีกเอ้าดูแลแม่ป่วยอีกเอาพาแม่ไปโรงพยาบาลอีกเอาเปิดกล้องเอาฉันเห็นสภาพบ้านช่องนางอีก คือแบบ น่าสงสารอะไรอย่างนี้แล้วเขาบอกว่า ไม่ได้ขอเงินนะแต่ฉันแบบรู้สึกแบบเห็นใจอ่ะฉันอยากให้ อย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นมิตรภาพต่อกันแต่ถามว่า เขาจะเดทกับผู้หญิงคนนี้ไหมเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เดทคนนี้หรอกแต่ว่าฉันก็จะเดทกับ สาวๆใน VIP ของเรานี่แหละ ให้มันได้อย่างนี้สินะไม่งั้นแอดเด้งนะผู้ชายแอดเด้งนะถ้าใครไม่โอเคเนี่ยนะแต่อย่างน้อยเราก็เห็นว่าเอ้ย เห็นไหมว่าผู้หญิงที่ทำงานเนาะผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองผู้หญิงที่ไม่เอ่ยปากขอเนี่ยแล้วทำให้เห็นคือเห็นไหมเรานางแชร์นะนางแชร์ชีวิตประจำวันของนางนะ ว่ามีแม่นะดูแลแม่นะพาแม่ไปโรงพยาบาลนะไอ้ฉันไปทำงานนะเนี่ย ก็คือคุยไงคือแต่ละวันเนี่ยบางคนบอกว่าแอดคะหนูไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรแหละ มันไม่มีอะไรที่ไม่คุยนะถ้าคุณแบบมีงานทำเนาะถ้าคุณมีกิจกรรมทำถ้าคุณมีพ่อแม่พี่น้องก็แชร์ไปสิฉันทำอะไรทำอะไรเนี่ยมันอาจจะแบบ โป๊ะเชะจุดไหนที่เขาแบบโอ้เห็นใจจุดไหนที่เขาเห็นว่าเราขาดเนาะอย่างเคสเนี่ยเขาเห็นว่าอุ้ยเราแบบ การเงินไม่ดีนะแล้วเขากล่าวไปถึงนู่นเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยเธอไม่ต้องกลัวว่าฉันจะโดนผู้หญิงเขาหลอกเอาตังค์หรอกฉันอยากให้แล้วมันก็แค่100 ยูโรโอ้โหก็แค่100 ยูโรเกือบ 5,000 นะคุณนะคะนะแล้วก็ อะไรดีล่ะอ๋อเขาก็พูดถึงว่าเนี่ยฉันก็เข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่แบบ คือด้อยพัฒนากว่าประเทศฉันเนาะฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยน่ะแล้วแบบ อะไรนะการช่วยเหลือประชาชนการเข้าถึงแบบเงินช่วยเหลือหรืออะไรเนี่ย มันชีวิตความเป็นอยู่มันไม่ได้แบบสุขสบายเหมือนต่างประเทศที่แบบว่าสาธารณูปโภคอะไรเงี้ยโอ้โหเขาวิเคราะห์ไปถึงขั้นนั้นนะดังนั้นทุกคนอย่าไปกังวลว่า เมื่อไหร่ฉันจะได้ผู้ชาย support เดี๋ยวเขาจะเห็นเองนะคะนะถ้าผู้ชายที่แบบยังไงคะตัวจริงเสียงจริงนะคะนะฐานะมั่นคงอย่าง VIP ของแอนนี่คือรับฝรั่งแบบนี้ไปคุยจริงๆเลยนะเราก็ต้องคัดนะเนาะว่าเขาทำงานอะไรนะคะตัวจริงเสียงจริงไหมไม่ใช่สแกมเมอร์นะส่วนนิสัยเนี่ยเนาะมันก็จะปะปนกันไปนะคะ เจ้าชู้ลามกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะรับไปคุยทำความรู้จักเจออะไรไม่ดีหรือเจออะไรที่สงสัยแบบมันใช่ไหมแอดอย่างงู้นอย่างนี้เอามาปรึกษาแม่นะคะนะแอดดูให้ได้ว่าคนเนี้ยถ้ามันอย่างเงี้ยมันยังไหวอยู่ลูกมันเป็นปกติของเรื่องของผู้ชายอย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยคุยเรื่องเซ็กเนาะบางคนก็เปิดเผยเลยว่าเนี่ย ฉันก็แบบ ไปมีเซ็ก เวลาเราถามว่ากิจกรรมอะไรที่คุณทำนะบางคนก็แบบฉันดูหนังโป๊อ่ะมันก็จริงอ่ะมันก็ดูหนังโป๊ผู้ชายดูหนังโป๊มันก็เรื่องจริงแค่ฝรั่งเนี่ยมันเอามาพูดไงมันเอาอารมณ์ของมันมาพูดนะบางคนก็ตกใจหนูไปไม่เป็นเลยแอดอ้าวก็ดูหนังโป๊ ก็ไม่เห็นอะไรน่ากลัวเลยหนูก็คุยต่อเลยจ้าว่าอ๋อเหรอดูหนังโป๊เหรอเนาะเรื่องเซ็กกับเรื่องความรักมันไปด้วยกันนะเรื่องเซ็กมันสำคัญนะฉันก็ชอบดูเหมือนกันว่าสั้นเอาก็ได้อยู่นะใช่ไหม มันก็ แค่นั้นเองนะคะนะอันนี้แค่อยากจะบอกว่าถ้าเราเจอคนจริงแล้วนะคะฝรั่ง เนาะขอแค่อย่าให้เป็นสแกมเมอร์นะตัวจริงเสียงจริงแต่ถ้า ขั้นต่อไปคือเจอคุยเรื่องเซ็กแบบเปิดเผยเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ก็ต้องดูให้เป็นนะว่ามันเปิดเผยในระดับปกติไหมอย่างที่แอดบอกว่าถ้าไม่แน่ใจเอามา ถามแอดนะคะแอดดูให้แล้วแอดช่วยตอบให้ว่าจะผ่านประโยคนั้นไปได้ยังไงเพื่อที่จะคุยเรื่องอื่นปกตินะคะนะแต่ให้จำไว้ว่าฝรั่งกับเรื่องเซ็กเนี่ยเขาเปิดเผยแล้วเขาให้ความสำคัญกับเรื่องเซ็กไงรักกันแต่เรื่องเซ็กห่วยอ่ะมันก็ต้อง ศึกษากันตรงนี้ว่าคุณชอบแบบไหนฉันชอบแนวนี้นะคุณไหวไหม เราก็จะได้ถอยตัวทันไงนะคะถ้าแบบโอ้โหฉันก็ไม่ได้ชอบผาดโผนขนาดนั้นแอดอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนคนได้เพราะว่าถ้าต่อไปคุณมาเดทกันคุณทำความรู้จักกันแล้วมันเข้ากันไม่ได้เรื่องเซ็กมันก็เลิกกันอยู่ดีนะคะนะ หลายๆคู่ที่แต่งงานไปแล้ว เลิกกันเพราะเซ็กคือมันมีเยอะคือมันเป็นสาเหตุแรกๆเลยหลักๆเลยที่ทำให้นอกใจมีชู้หรือว่าเลิกกันนะดังนั้นทำไมเราไม่เอาเรื่องที่มันสำคัญมาคุยกันเปิดเผยตั้งแต่แรกถูกไหมคะอันนี้คือสังคมฝรั่งนะคะดังนั้นอย่าไปตกใจนะคะเนาะโอเคไหม นะ หวังว่าทุกคนจะเก็ตแล้วนะว่าเอ๊ะแล้วฉันจะทำยังไงล่ะให้ผู้ชายเปย์นี่ไงนะคะทั้งหมดที่พูดมาเลยค่ะนะก็แชร์ไปสิเรื่องราวของเรา มันต้องมีจุดหนึ่งสักวันหนึ่งแหละที่เขาแบบเห็นใจเราว่าเอ้ยเราสมควรที่จะได้มันนะคะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้นะคะนะวันนี้คุณอาจจะสวยเลิศเลอ perfect รวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแบบ คือมันไม่มีจุดไหนที่เขาจะแบบสอดแทรกเข้าไปแบบว่าอุ๊ยฉันโอนเงินให้เธอนะนู่นนี่นั่นนะคะดังนั้นเราก็พยายามโชว์อะไรที่มันแบบ คือมันน่าสงสารบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่เป็นแนวในเชิงร้องขอหรือว่าแบบ อยากได้จากเขาอะแต่แสดงให้เห็นว่าฉันทำมันเต็มที่แล้วนะแต่แบบฉันก็ยังขาดตรงนี้อยู่นะคะนะอย่างยกตัวอย่างที่เรามานี่แหละนะคะนะคุณธัญลักษณ์ว่าไงนะคะยินดีกับเขาคนนั้นนะคะที่มีคนยื่นโอกาสให้จ้าใช่ไหมคะก่อนที่คนนั้นจะมายื่นโอกาสเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆใช่ไหมคะเขาก็ยังเข้าในเว็บไซต์ dating นะเข้ามาสมัครไทยเดท VIP ของแอดมินแก้วนี่คือสมัครฟรีนะคะนะสมัครเองกรอกข้อมูลเอง ใช้งานเองนะอันนี้ตัวผู้หญิงแอดไม่ได้รู้จักแต่ว่าด้วยความที่ว่าสมาชิกชายเนาะในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็ทักมาปรึกษาแอดเหมือนสาวๆนี่แหละนะ แอดก็รับฟังไปก็ได้ไอเดียมาเล่าให้ทุกคนฟังนี้แหละนะคะนะก็เนี่ยได้รับโอกาสนะเพราะอะไรเพราะเขาก็วิ่งหาโอกาสเขาไม่ได้อยู่เฉยๆไงคะนะบางคนส่องมาเป็นหลายปีแล้วเนาะคือไม่ได้ไม่มีความพร้อมเรื่องเงินไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะว่าคือ VIP แอดมินแก้วคือมันถูกมากนะแล้วมีผ่อนจ่ายอีกนะคะยอดงวดแรกแค่ 3,000 บาทเองนะคะนะอย่างนั้นงวดที่2จ่ายเพิ่มอีกงวดที่2งวดที่3ถ้าจะเอา1ปีนะคะนะหลัก แค่หลักพันนะคะนะดูแลขนาดนี้ VIP สุดๆนะคะทุกคนคือ ได้ทุนคืนแน่นอนนะคะนะทั้งประสบการณ์เนาะการคุยกับฝรั่งยังไงนะคะได้ออกเดทยังไงนะคะเทคนิคดีๆถึงแม้ว่าจะหมดอายุสมาชิกไปแล้ว6เดือน1ปีเนี่ยอย่าพูดว่าหมดอายุเลยค่ะอยากจะบอกว่าตลอดชีพก็ได้นะคะเพราะโปรไฟล์เข้าใช้งานในเว็บไซต์นี่คือใช้ได้ตลอดชีพใช้แล้วคุยกับฝรั่งคนไหนอยากให้แอดมินแก้วสแกนให้ก็ยังเอามาให้สแกนให้อยู่นะคะมีปัญหาอะไรมาปรึกษาได้ตลอดชีพนะคะไม่ได้อยากให้จำกัดว่าอุ้ยแพ็กเกจ6เดือนหมดแล้วแพ็กเกจ1ปีหมดแล้วคือมันไม่มีหมดนะถ้ามันจะหมดก็คือแค่รับฝรั่งที่เราลงให้ CF ใน Facebook กลุ่มนะคะหรือว่าใน ไลน์กลุ่มเนี่ยอันนั้นน่ะก็จะจำกัดสิทธิ์เฉพาะระยะเวลาแพ็กเกจที่เลือกเข้ามานะคะไม่งั้นก็คงเต็ม กลุ่มเต็มไลน์ไปหมดคืองานมันก็ล้นมือเนาะมันก็ต้องมีหมดอายุไปมั่งใช่ไหมคะนะคะเนาะแม่ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่ให้โอกาสตัวเองนะคะคนที่สำเร็จได้แฟนได้คู่ มีชีวิตดีๆคือสมหวังอะ คือเขาไม่ใช่ วาสนาหรือดวงดีอะไรนะคะเขาวิ่งหาโอกาสนะคะเขาให้โอกาสตัวเองมันอยู่ที่การตัดสินใจเนาะคนที่สำเร็จคือเขาตัดสินใจดีไง คือเขากล้าที่จะตัดสินใจว่าเอ้ยเขาอยากได้อะไรแล้วเขาต้องทำอะไรนะคะนะเขาในเว็บไซต์หาคู่แอปต่างๆหาเองหรือว่าเรียนภาษาเพิ่มเองอันนั้นก็ ก็ดีไปอีกนะคะนะหรือถ้าแบบมันไม่ไหวอยากมีที่ปรึกษาดูแลมีโค้ชส่วนตัวอย่างแอดมินแก้วคอยเช็คสแกนฝรั่งส่งให้ไม่จำกัดขนาดนี้มันก็ต้องได้สักคนสิใช่ไหมคะบางคนตอนนี้คือจนกุมขมับใช่ไหมแม่หนูจะเลือกใครใช่ไหมคะอันนั้นก็ใจเย็นๆ เอาไว้ให้มาเจอก่อนนะคะเจอมาใครมาก่อนเจอก่อนนะคะส่วนใครจะไปก็รับไว้ก่อนให้หมดเลยเนาะ <laughs> นะคะอันนี้ก็นะเรื่องงานจะแม่นั่งแท็กซี่แป๊บเนี่ยคุณ ธัญลักษณ์เนาะคนที่ผู้ชายแย่งกันเปย์3คน4คนที่จะนัดมาเจอเนี่ยที่แม่เห็นเนี่ยนะอันนี้คือเป็นอีกตัวอย่างผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำไมผู้ชายเปย์นะทุกเช้าเนี่ยนะโอ้โหหน้าตาสดใสส่งรูปถ่ายรูปมาให้แอดเนี่ยก็เช่นเดียวกันกับทำกับส่งหาผู้ชายถูกไหมคะที่แม่บอกว่าให้แชร์รูปสวยๆแชร์ชีวิตประจำวันอ่ะ อันนี้ก็ลูกรักเลยนะน่ารักทำตามคำแนะนำอ่ะถ่ายรูปมาให้แอดรูปแต่ละวันคือหน้าตายิ้มแย้มสดใสอ่ะ เนาะอ่ะ อันนี้ทำให้ผู้ชายหลงอีกแบบนะอ่ะโอ้โห รูปสวยแล้วยังไงคะโอ๊ยตื่นไปทำงานทำงานทุกวันขยันจริงๆอ่ะผู้หญิงอะไรอ่ะขยันทำมาหากินจังเลยเป็นเราเรายังชื่นชมแล้วฝรั่งล่ะเขาจะไม่ชื่นชมหรอใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ทำไม คุณถึงได้ผู้ชายแย่งกันเปย์มันก็อย่างเงี้ยแหละอ่ะสวยสดใสมั่นๆนะเนาะมีงานมีการทำใช่ไหมคะไปทำงานแล้วที่แอดเห็นคือยังไงอารมณ์ดีมีความสุขคิดบวกตลอดนะคะนะอวยพรให้มีวันดีๆทักมานู่นนี่นั่นนะคะคิดบวกนะคะนะใช่ไหมใช้พลังจักรวาลด้วยใช่ไหมคะมันก็คล้ายๆกับแบบ คือ คิดสิ่งไหนก็จะดึงดูดสิ่งนั้นนั่นแหละนะคะนะอันนี้สำหรับคุณธัญลักษณ์นะคะขอบคุณที่มาแชร์นะคะนะนั่นคือสิ่งที่แอดเห็นแล้วคุณธัญลักษณ์ก็คือได้อย่างนั้นจริงๆนะคะได้ผู้ชายเปย์จริงๆเนาะอ่ะน้องสาวน้องนามมาแล้วค่ะอยากโดนเปย์นะคะคืออยากโดนเปย์หนูแอดว่านะคะเลือกผู้ชายอายุผู้ชายก็สำคัญนะคะพี่ๆเขาที่โดนเปย์เนี่ยคือหนุ่มๆเนี่ยอายุมากกว่า50ทั้งนั้นนะหนูลองรับผู้ชาย50 55แต่สภาพยังดีอยู่อะค่ะ เดี๋ยวแม่เลือกส่งไปให้นะหนู คือหนุ่มๆละอ่อนเนี่ยมันกระชุ่มกระชวยหัวใจก็จริงแต่ว่าเขาก็จะช้ากว่าหนุ่มสูงอายุอะที่มันจะแบบอยากดูแลอยาก take care เธอน่ะหนุ่มๆเนี่ยเขาก็ จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งอะมันก็ชุ่มกระชวยหัวใจจริงมันหล่อมันแบบมันละอ่อนมันน่าเคี้ยวอะแต่แบบ สภาพการเงินอะ เขาก็ยังต้องแบบว่า ยังต้องทำงานขยันทำงานเก็บเงินมาสู่ขอเธอเมื่อฉันอายุ40นึกออกไหมคะนะ มันก็ยังจะไม่แบบเปย์แบบจรวดเหมือนรุ่นใหญ่วัยเกษียณนะก็ลองดูนะคะนะ มันเป็นเสน่ห์เนาะคุณธัญลักษณ์บอกใช่ค่ะไอ้ที่ทุกอย่างที่เล่ามาเนี่ยมันคือเสน่ห์นะคะแล้วเสน่ห์ก็ทำให้ผู้ชายหลงผู้ชายรักแล้วเขาก็อยากให้ทุกอย่างนะ นะคะนะใช่จ๋าคิดใหม่คิดเพิ่มค่ะนะคะได้ตามปากเรานี่แหละค่ะแม่ใช่ไหมคะอย่างบางคนเนี่ยโอ๊ยหนูท้อโอ๊ยหนูไม่สวยโอ๊ยหนูไม่ใช่สเปคฝรั่งหรอเราก็พูดไปมันเหมือนสะกดจิตตัวเองนะว่าฉันนี่แหละฉันไม่สวยฉันแบบ ฉันท้อฉันไม่มีใครมันรักเลยเงี้ยมันเหมือนแบบคือตัวเองพูดก่อนแล้วมัน ตัวเองนั่นแหละได้ยินก่อนใช่ไหมคะมันก็จะเชื่ออย่างนั้นนะแต่ถ้าเราตื่นมาเราพูดว่าโอ้ฉันสวยฉันสดใสวันนี้จะเป็นวันดีๆวันนี้ ต้องมีผู้มาตกหลุมรักถ้าวันนี้ยังไม่ได้พรุ่งนี้สิกำลังจะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ดึงดูดนะคะนะมันทำให้ตัวเองแบบเบิกบานพร้อมรับสิ่งดีๆเข้ามานะจ๊ะนะคุณโอสวัสดีค่ะนะคะ ก็นี่แหละนะคะเส้นทางสายฝอมีอะไรอีกเยอะเราจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อที่จะ ค้นหา ตามหาเนื้อคู่ของเรานะคะเส้นชัยสู่มาดามก็ไม่ไกลนะคะเนาะ อ่ะคุณธัญลักษณ์บอกว่าสูงวัยมีประสบการณ์ไม่คิดเยอะค่ะแม่เปย์ง่ายใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็รุ่นใหญ่ๆนั่นแหละค่ะเขาก็จะเปย์ง่ายเนาะด้วยความที่ว่า เขาเอ็นดูเราอะแล้วเขาก็พร้อมทุกอย่างไง <laughs> นะอันนี้ก็ลองดูนะคะ ไม่เห็นมีใครเปย์เราเลยนะคะคุณปัญญาเพราะคุณพี่น่ะมีพร้อมทุกอย่างแล้วเจ้าของกิจการนู่นนี่นั่นก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะนะเราก็ คุยต่อ เดี๋ยวมันจะมีช่องให้เปย์นั่นแหละอย่างเช่นอาจจะไปช้อปปิ้งก็ได้เคยออกจากบ้านบ้างหรือยัง ตั้งแต่มาหัวหินกับแอดเนี่ยวันที่แอดพาไปช้อปปิ้งนั้นอะหลังจากนั้นได้ไปอีกหรือยังเห็นไหมถ้าไปคนเดียวสวยๆเลิศๆแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปบอกผู้ที่คุยอยู่ว่าฉันมาช้อปปิ้งนะนู่นนี่นะตัวนี้ฉันอยากได้จังเขาอาจจะแบบ เปย์ก็ได้เห็นไหมมันต้องมีสักจังหวะหนึ่งช่วงชีวิตหนึ่งหรือกิจกรรมหนึ่งที่ผู้ชายเห็นแล้วอุ๊ยฉันต้องอยากให้อ่ะหรือว่าวันเกิดฉันนะอะไรเงี้ยเรา แชร์ เรื่องราวของเราแต่ละวันให้เขา รู้เต็มที่หรือยังเข้าใจไหมคะเรียนรู้กันไปมันต้องมีช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่มันเป็นจุดที่เขาอยากจะเปย์นะคะนะเหมือนอย่างเคสที่เล่าให้ฟังนี่เองนะคะนะโอเคไหมคะก็พอสมควรแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวแอดต้องไปรับลูกนะคะตอนนี้6 โมงที่ฝรั่งเศสเนาะเลิกช้าเนาะที่ฝรั่งเศส <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกแอดจ่ายเรียนพิเศษไปอีก1 ชั่วโมงนะคะก็เลยเลิกช้านะคุณหยานะคะยังค่ะมีนัดเดือนตุลาที่หัวหินค่ะ อ่ะ มาหัวหินอีกนะคะคอนโดยังว่างอุ้ยไม่ว่างแล้วดิเดี๋ยวนะ12 ตุลาถึง12 พฤศจิกานะคะมีพี่สาวจากเชียงใหม่พี่สาวสายฝอได้แฟนอเมริกาเพิ่นว่าเพิ่นติดตามมาทาง YouTube ทุกช่องทางจริงๆนะคะไม่ตกหลุมแอดมินแก้วทางTikTok ก็ YouTube ตกหลุมรักค่ะไม่ใช่หลุมพรางอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ <laughs> นะอันนี้เรื่องคอนโดที่หัวหินนะคะถ้าใครมาเที่ยวหัวหินนะคะนะตอนนี้ยังว่างอยู่จะรายวันรายสัปดาห์รายเดือนแอดยินดีต้อนรับหมดเลยนะคะนะแอดไม่ได้อยู่แต่ว่า รับกุญแจได้ที่นิตินะคะนะก็คืนละหลักร้อยเองค่ะคุณค่ะใกล้ทะเลเดินลงทะเลได้เลยนะคะนะวิวบรรยากาศดีมากใช่ไหมคะมาหัวหินก็นึกถึงคอนโดแอดมินแก้วได้นะคะ นะหาเวลาเที่ยวมั่งนะคะพี่อยากมาตุลาเนาะมีนัดใช่ไหมคะออกเดทอีกแล้วนะ คุณธัญลักษณ์ใช่จ้าเปิดโลกกว้างๆนะคะ อะไรนะค่อยคือหมัก <laughs> ค่อยคือมักแท้บ่ <laughs> คุยหลายคนจนจำบ่ได้เพิ่นว่าขนาดนั้นถ้าจำไม่ได้นะเราเรียกที่รักให้หมดทุกคนเลยค่ะเหมือนที่สแกมเมอร์มันทำไงเราต้องดึงเทคนิคดีๆจากสแกมเมอร์นะมันไม่เคยเรียกชื่อใครถูกหรอกสแกมเมอร์น่ะมันเรียกที่รัก แล้วยังไง แล้วได้เหยื่อเยอะด้วยนะโอ้ยหวานผู้หญิงก็แบบโอ้เรียกฉันที่รักอ่ะเห็นไหมเขาจึงโดนสแกมเมอร์หลอกกันไงเพราะสแกมเมอร์มันหวานมันไม่เคยเรียกชื่อลองถามชื่อมาสิฉันชื่ออะไร <laughs> มันไม่รู้มันเรียกที่รักมันเรียก darling นะจ๊ะนะโอเคนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้ผู้ชายรวยผู้ชายเปย์นะคะถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนหรือ VIP แอดมินแก้วถ้ายังไม่เจอเนี่ยก็สู้ต่อไปนะปรึกษาแอดได้ตลอดทักมานะคะมารับเพิ่ม นะใช้สิทธิ์ให้ครบทุกช่องทางนะคะโปรไฟล์ในเว็บไซต์บางคนยังไม่เคยเข้าเลยนะคะหรือบางคนที่มาแบบว่าต่ออายุเนี่ย ต่ออายุลืมและลืมรหัสผ่านนู่นนี่นั่นแหละแจ้งอีเมลมาได้เลยนะคะเดี๋ยวแอด เข้าไปอัปเดตให้นะคะนะก็ใช้งานโปรไฟล์ในเว็บไซต์เนาะเข้าแม่งทุกวันเลยนะคะมันได้สักทางแหละนะโปรไฟล์ในเว็บไซต์นะคะสนใจคนไหนให้สแกนให้คัดให้ขอไลน์ขอ WhatsApp มานะคะในไลน์กลุ่มนะคะ VIP ของเราที่อยู่ในไลน์กลุ่มทุกคนต้องเข้านะคะบางคนบอกโอ้เบื่อไลน์กลุ่มไม่เข้าแล้วอันนั้นก็จะ เสียสิทธิ์ไปนะแอดอยากให้ใช้ทุกช่องทางนะเพื่อประสิทธิภาพในการได้คู่ไวไงอยากได้ไวๆก็ต้องทำให้ได้ทุกทางนะคะนะเข้าไลน์กลุ่มสนใจใครทักไปคุยด่าให้หมดเลยมันต้องมีสักคนแหละที่เป็นเนื้อคู่ฉันต้อง ชอบฉันอะนึกออกไหมเราก็ต้องชอบเขาด้วยนะ <laughs> ก็ต้องใช้เวลานะคะหรือว่าจะทักมาส่วนตัวเลือก CF ใน Facebook กลุ่มแจ้งมาทางแอดมินแก้วแอดมินเป้นะคะว่าเอ้ยขอเพิ่มหน่อยขอประเทศนี้นี่อายุเท่านี้เดี๋ยว จัดส่งให้นะคะนะมันแค่นั้นเองนะคะต้องได้คู่สินะ นะคะเดี๋ยวต่อนะคะเดือนหน้าใช่ไหมคะพี่อย่าช้านะต้องต่อเนื่องนะอีกงวดเดียวมันก็เป็นแพ็กเกจ1 ปีแล้วนะของเจ้าน่ะ อีกงวดเดียวมันก็จะ1 ปีแล้วนะจะมา ขาดตอนให้มัน เขาเรียกอะไรให้มันโดนระงับสิทธิ์ทำไงพี่หยานี่ฮะเจ้าของกิจการนักธุรกิจสาวขนาดนี้นะคะนะมาลุยต่อนะคะ อีกงวดเดียวแล้วนะพี่อีกงวดเดียวนี้คือพี่คือแพ็กเกจ1 ปีนะเพราะว่าอายุสมาชิกที่ สมาชิกเก่าหมดอายุไปแล้วนะคะมาต่ออายุเนี่ยคือ จากแพ็กเกจ6 เดือนเนี่ยคือเป็นแพ็กเกจราคาแพ็กเกจราคาของแพ็กเกจ6 เดือนคือเป็นแพ็กเกจ1 ปีให้เลยนะคะนะเรายาวๆไปต่อกันยาวๆเลยนะคะนะไม่ได้ รอบนี้ก็ให้มันรู้ไปสินะว่าจะไปตั้งนานแล้วโอเคค่ะไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ